สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์สำหรับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Bigo Live ตอนนี้ผมมียอดพร้อมถอนอยู่ตรงนี้ ประมาณ 70 ดอลลาร์ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนให้ดู ให้ได้รู้รูปแบบว่าขั้นตอนในการถอนตั้งแต่เริ่มเป็นอย่างไรสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสร้างรายได้กับ Bigo แล้วการเกิดรายได้แบบนี้เป็นการสร้างรายได้ที่ฟรีแบบไม่ต้องลงทุน เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามได้ภายในคลิปอีกทีนะครับ หลังจากที่เราสร้างรายได้จากการหารายได้ตรงนี้แล้วใช่ไหม ให้เรามาที่ฉัน แล้วก็มาที่กระเป๋าสตางค์แล้วก็มาที่ถั่ว แล้วก็มาที่แลกเงินสด เราจะต้องทำการตั้งรหัสผ่านสำหรับการชำระเงินเพื่อปกป้องการถอนเงินจากผู้อื่นที่ไม่ใช่เราเนาะ เราก็ไปที่ตั้งค่าเลย หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เราได้ทำการยืนยันและก็ผูกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดส่งได้เลยเพื่อรับรหัส OTP Bigo ก็จะส่งรหัสมาแบบนี้เนาะ เราก็เอารหัสที่ปรากฏอยู่นี้มาใส่นะครับ จากนั้นก็กดยืนยัน จากนั้นเพื่อนๆก็ตั้งรหัสผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยืนยันรหัสนั้นอีกครั้งนะ จากนั้นก็กดโอเค พอตั้งรหัสผ่านสำหรับการถอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็กดกลับไปที่กระเป๋าเงิน แล้วกดไปที่แลกเงินอีกครั้ง จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านสำหรับการถอนเงิน จากนั้นเราก็มาตั้งค่าบัญชีการถอนเงินใหม่ ก็จะมีรูปแบบของการโอนเงินอยู่ 3 รูปแบบเนาะ ให้เพื่อนๆเลือกรูปแบบที่ระบบแนะนำได้เลยนะ เป็นอันแรก ก็กดเข้าไป แล้วก็กรอกรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เนาะ ธนาคาร ประเทศไทย ชื่อธนาคาร บัญชีธนาคาร ชื่อผู้รับเงิน ประเทศ จังหวัด เมือง รหัสไปรษณีย์ ที่อยู่วันเดือนปีเกิด แล้วก็อีเมลเนาะ เพื่อนๆก็กรอกไปตามนี้เลย หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดของบัญชีธนาคารของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็กลับไปที่กระเป๋าสตางค์ของเราได้เลย พอเราเข้ามาที่กระเป๋าสตางค์ของเราอีกครั้ง ก็จะมีบัญชีธนาคารของเราครับ ปรากฏอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่ยอดถอนไว้ที่ตรงนี้นะครับ ผมมียอดถอนอยู่ที่ 70 ดอลลาร์ใช่ไหม แต่จะไม่ถอนทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะเหลือไว้ 10 ดอลลาร์นะครับ จะถอนออกเพียง 60 ดอลลาร์เท่านั้นเนาะ จากนั้นก็ทำการกดยืนยันได้เลย รายละเอียดก็จะขึ้นมาให้เราดูเนาะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ 1% แล้วก็บวกอีก 2.5 ดอลลาร์เนาะ จากนั้นก็ทำการกดยืนยันได้เลย ตอนนี้คือเราส่งใบสมัครสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวทางระบบเขาตรวจสอบนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนประมาณนี้เนาะ เงินจะเข้าภายใน 1-5 วัน ใบเสร็จจะถูกส่งไปที่อีเมลเนาะ ฉะนั้นช่วงเวลานี้เราก็รอเงินเข้าอีกทีหนึ่ง แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่รอเงินเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาติดตามแล้วก็มาถามใต้คลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อย่างนั้นเราก็กลับไปที่กระเป๋าเงิน ตอนนี้ยอดเงินของเราก็เหลืออยู่ที่ 10 ดอลลาร์แล้วนะ แล้วก็ back กลับไปเลยเนาะ Bigo Live ก็เป็น ชุมชนเกี่ยวการไลฟ์สดนะ มันก็จะมีความแตกต่าง จาก TikTok นิดนึง ในส่วนของ TikTok เขาจะมีไลฟ์สดด้วย แล้วก็จะมี คลิป Short แล้วก็จะมี TikTok Shop ใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของ Bigo เขาก็จะมีเฉพาะไลฟ์สดอย่างเดียวเลย แล้วในส่วนของการสร้างรายได้ ที่เป็นแบบปกตินะ ก็จะเป็นในการสร้างรายได้ของ VJ ก็ทำการไลฟ์สด แล้วก็จะมีการให้ของรางวัล สำหรับการไลฟ์สดนู่นนี่นั่นเนาะ พอเขาได้ของรางวัลปั๊บเขาก็เอาของรางวัลนี้ไปแลกเป็นถั่ว แล้วก็ไปถอนเป็นเงินอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เป็น VJ ใช่ไหม ตอนนี้เขาก็เปิดช่องทางการ หารายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับ เพื่อนๆที่ไม่ได้เป็น VJ เพื่อนๆก็เข้ามาที่หารายได้เพิ่มเติมตรงนี้นะ ทาง Bigo Live เขาให้เรานะครับติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือใหม่เนาะ ถ้าใหม่เลยอ่ะก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าเนาะ ก็คือจะได้เยอะกว่า แต่ถ้าเป็นเก่าจะต้องเก่าที่ไม่ใช้แอปนี้แล้วอ่ะ30 วัน ก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมทำกิจกรรมนี้ได้ กิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกใหม่เนาะเข้ามาดาวน์โหลด ก็จะได้ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อยู่ประมาณ 8 วันนะ มีอะไรบ้าง ดูไลฟ์เป็นเวลา 3 นาที ติดตามผู้ใช้ 3 คนก็คือเข้าไปกดติดตามวันละ 3 คนนะครับ จนครบ 8 วันเนาะ รายละเอียดของรายได้ก็จะได้วันที่ 1 12 บาท วันที่ 2 15 บาท วันที่ 3 16 บาท วันที่ 4 18 บาท วันที่ 5 19 บาท วันที่ 6 21 บาท วันที่ 7 22 บาท วันที่ 8 25 บาท รวมแล้วก็ได้ ประมาณ 150 กว่าบาทเนาะ อันนี้คือในส่วนของ ตัวเราเองที่ทำภารกิจ สมมุติถ้าหากเพื่อนๆอยากได้เพิ่มใช่ไหม เพื่อนๆจะต้องมาเชิญเพื่อนที่ตรงนี้ ในการเชิญแต่ละครั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งผมเชิญไปแล้ว 23 คนใช่ไหมครับ ได้อยู่ที่ 1,573 บาท ทีนี้เพื่อนๆก็ไปทำการเชิญเพื่อนเลย ไม่ต้องกลัวว่าเชิญไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ผู้ใช้ Bigo ยังไม่ค่อยเยอะ ยังไม่ค่อยมาก เพื่อนๆเอาลิงก์ของเพื่อนๆไปโพสต์ไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆ ที่มันมีอยู่เยอะมากเนาะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเขาเห็นแล้วมองว่ามันเป็นการสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนทำฟรีเนาะ แล้วก็มีการถอนได้จริง เดี๋ยวเขาก็จะกดจากลิงก์ของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถูกต้องไหม เดี๋ยวมันก็จะได้เอง อย่าไปคิดว่าเราเชิญไม่ได้ ให้มองว่าถ้ามีการแชร์แล้วโอกาสที่จะเชิญมีได้อยู่แล้วเนาะ ก็ทำไปเรื่อย พอเราทำไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็มากดแลกตรงนี้นะ เราสามารถที่จะเชิญเพื่อนกี่คนก็ได้นะ แต่เขาจะให้เรากดแลกได้ 10 ครั้ง ในทุกๆ ครั้งที่กดแลกนะครับ ก็คือ 10 ดอลลาร์ ผมกดไปแล้วนะ 7 ครั้ง ก็เหลืออีก 3 ครั้ง 10 ดอลลาร์เท่ากับ 318 บาท ก็คือดาวอยู่ที่ 201,000 เนาะ ถั่วก็อยู่ที่ 2,001 เพื่อนๆก็กดแลกไปเลย แล้วก็กดยืนยัน อันนี้คือสำเร็จแล้วนะ เราก็กลับไปดูที่กระเป๋าสตางค์ของเราจำนวนถั่วจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมมีอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะ มันก็เพิ่มเป็น 20 ละ แสดงว่าเรากดแลกแล้ว ทีนี้การแลกของผมน่ะ มันเหลืออีก 2 ครั้ง คือทางระบบเขาให้เราทำได้แค่ 10 ครั้งก็คือ 100 ดอลลาร์ ถ้าเราได้เกิน 100 ดอลลาร์ เราก็จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะ แล้วเราจะเอาดาวตรงนี้ไปใช้ทำอะไร ก็เอามาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะ แล้วก็เอาไปใช้ใน Bigo Live หรือเพื่อนๆบอกว่าอยากต้องการเงินสดใช่ไหมครับ เพื่อนๆอาจจะเปิดอีก 1 บัญชีเป็น ID ใหม่นะ ที่ไม่ใช่ชื่อของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นน้องที่มีอายุบรรลุนิติภาวะแล้วเนาะก็สามารถที่จะมาใช้แล้วก็มาแชร์กิจกรรมนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบการสร้างรายได้กับ Bigo เพื่อนๆก็ลองเข้ามาทำดู ก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับว่าเราจะทำไม่ได้เนาะถ้าหากเราเข้ามาแล้ว มีการแชร์ มีการโพสต์ตามกลุ่มต่างๆ ซึ่งกลุ่มต่างๆ มันมีเยอะมากๆเลยนะ แล้วที่ผมโพสต์ที่ผมแชร์ ผมไม่ได้ไปโพสต์แชร์ที่ไหนมากนะ ก็โพสต์แชร์ในกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็ยังไม่ได้แชร์ผ่านคลิปวิดีโอด้วยซ้ำเนาะ มันก็ ได้มาแล้ว ผมก็ไม่ได้ไปทำกลุ่มอื่น กลุ่มนอกกลุ่มอะไรใดๆเลย ก็ทำแค่กลุ่มของตนเอง ฉะนั้นมันยังมีกลุ่มอื่นๆอยู่ แม้กระทั่ง กลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของ Gigkok Wallet เองก็ตาม ก็ยังมีพื้นที่ว่าง ให้เพื่อนๆได้เข้ามาแชร์ ได้เข้ามาโพสต์ ได้เข้ามาเชิญเพื่อน แล้วก็ได้เข้ามาสร้างรายได้ตรงนี้อยู่ อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเอง แล้วบอกทำไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเริ่มลงมือทำผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิป การนำกันสร้างรายได้ออกมาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ